สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เย็นๆวันนี้ก็พามาชมดอกไม้ประดิษฐ์ ที่มีความแปลกสวยสดงดงาม ทำจากใบเตย เตยลายและเล็บคุดครับท่านผู้ชม เบิ่งนู้นนี่นู้นนี่ สวยงาม พับแต่ละชั้นแต่ละชั้น ละเอียดละออ เหมือนดอกกุหลาบ แล้วก็ประดิษฐ์ประดอยด้วย เตยลายและก็เล็บครุฑนี่ เห็นไหมสวยงามสวยงามนักแล ดอกไม้ประดิษฐ์นี้นะ เอามาถวายพระด้วย สวยงามครับท่านผู้ชม